ไอใหญ่มากครับ โอ้โหทำลายสถิติ โอ้ ไซส์ห้าสิบครับ <laughs> โอ้ จังใหญ่ว่ะ โอ้โคตรปลาครับ โคตรปลาเทราครับท่านผู้ชม ใหญ่มาก โอ้ ใหญ่มาก โอ้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ยังใหญ่ยังใหญ่
มันยอดมาก
เป็นไง วีแบทครับ วีแบทเหยียบ วีแบทนะครับ แค่นั้น โคตรใหญ่ครับท่านผู้ชม เฮ้ย ท่านผู้ชม เฮ้ย แค่นั้นหัวแล้ว โอ้ แค่นั้นหัวแล้ว โอ้ โอ้ แกะแกะ โคตรใหญ่ครับท่านผู้ชมโอ้ย
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick.